ธรรมนิยายชุด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ประพันธ์โดย สุทัสสาอ่อนค้อม เรื่องที่หนึ่ง มักกะลีผล บทที่หกสิบสี่ มหาห้อง ตอนสายของวันรุ่งขึ้น ท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธินายก เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ได้เดินทางมายังวัดหนองโพเพื่อนมัสการหลวงพ่อเดิม เจ้าคณะจังหวัดรูปนี้มีนามเดิมว่าห้อง คนทั่วไปเรียกว่ามหาห้อง เพราะท่านจบปริญญาธรรมเจ็ดประโยค มหาห้องเคยบวชอยู่ที่วัดหนองโพ เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมมาก่อน ครั้นได้เป็นเจ้าคณะจังหวัดก็ไม่ได้ลืมครูบาอาจารย์ เมื่อว่างจากสมณกิจก็จะมาเยี่ยมเยียนอยู่เสมอๆ มีพระจากวัดพรหมบุรีมาให้ฉันสึกให้ ฉันดูหน้าเขาแล้วก็รู้ว่าสึกไม่ได้ ดวงจะต้องบวชไปจนตลอดชีวิต ถ้ายังไงก็ขอฝากเจ้าคุณช่วยดูแลให้ด้วย หลวงพ่อเดิมพูดฝากฝังศิษย์ใหม่ไว้กับศิษย์เก่า หรือครับ เขามาอยู่กับหลวงพ่อตั้งแต่เมื่อไรครับ ตั้งแต่ออกพรรษาใหม่ๆอยู่มาสองเดือนแล้ว คุณเชื่อไหม เขามาหาฉันที่กุฏิทุกวัน รบเร้าจะขอสึกให้ได้ แล้วหลวงพ่อทำยังไงครับ ฉันก็พูดบ่ายเบี่ยงไปทุกครั้ง บอกว่ายังไม่มีฤกษ์บ้าง ผัดเพี้ยนไปวันอื่นบ้าง เมื่อเขาโมโหโทโสหนักขึ้น ฉันก็บอกจะสึกให้เดี๋ยวนั้น แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นภายหลังจะมาโทษฉันไม่ได้เพราะเขาอยากสึกตอนฤกษ์ไม่ดี พอมาไม้นี้ก็เลยไม่กล้าสึก เพราะโยมยายสั่งมาว่าถ้าใจไม่ดีอย่าสึก เขาอยากได้คาถาทำให้ผู้หญิงรัก ฉันก็ให้คาถาไปท่อง ตั้งแต่ครั้งละหนึ่งประโยคจนถึงหนึ่งหน้ากระดาษ ครั้นมัววุ่นอยู่กับการท่องคาถา เลยลืมเรื่องสึกไปได้ สมภารวัดหนองโพเล่ายิ้มยิ้ม ทำไมหลวงพ่อไม่ให้เขาเรียนวิชาต่างๆจากหลวงพ่อล่ะครับ อย่างที่ผมเคยเรียน เจ้าคณะจังหวัดถาม ฉันก็ตั้งใจไว้อย่างนั้น แต่ต้องรอเวลาให้จิตเขาสงบลงกว่านี้อีก ถ้าไม่ว้าวุ่นกับการสึกก็เรียนได้ สามเดือนไปแล้วนั่นแหละ ถึงจะสงบเยือกเย็นขึ้น แล้วฉันจะถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดที่มีให้แก่เขา รวมทั้งตำราพิชัยสงครามและคชศาสตร์ที่ผมเคยขอเรียนด้วยหรือเปล่าครับ ภิกษุวัยเจ็ดสิบห้าอยากรู้ ถูกแล้วเขาเหมาะสมที่จะเรียนวิชาที่ว่านี้ เขาโชคดีนะครับ มาอยู่ได้ไม่เท่าไรหลวงพ่อก็จะถ่ายทอดวิชาให้ ส่วนผมอยู่กับหลวงพ่อมานานขอเรียนตำราพิชัยสงครามกับคชศาสตร์หลวงพ่อไม่ยอมสอนให้ พูดอย่างน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่ใช่แต่เจ้าคุณเท่านั้นที่ฉันไม่สอนสองวิชานี้ให้ แม้ลูกหลานฉันฉันก็ไม่สอนผู้จะเรียนได้มีคนเดียวเท่านั้น พระเจริญจะเป็นคนแรกและคนสุดท้ายที่ฉันจะสอนให้ อาจารย์วัยร้อยสามบอกลูกศิษย์วัยเจ็ดสิบห้า เพราะอะไรหรือครับทำไมคนอื่นจึงเรียนไม่ได้ เพราะกรรมน่ะสิเจ้าคุณเคยศึกษาพุทธประวัติมาแล้วไม่ใช่หรือ เหตุใดพระพุทธเจ้าจึงทรงประทานตำแหน่งอัครสาวกให้กับพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ทำไมพระองค์ไม่ทรงประทานให้กับผู้ที่บวชก่อนนั้น เช่นพระโกณฑัญญะพระชฎิลสามพี่น้องหรือพระยสกุลบุตรเป็นต้น ก็เพราะท่านเหล่านั้นไม่ได้ทำกรรมที่จะทำให้เป็นอัครสาวกใช่หรือไม่ เจ้าคุณก็เหมือนกันเจ้าคุณทำกรรมที่ทำให้ได้เป็นเจ้าคณะจังหวัดแต่ไม่ได้ทำกรรมที่จะได้เรียนวิชาทั้งสองนี้ มันแล้วแต่เหตุปัจจัยนะ ฉันไม่ได้ลำเอียงหรือเลือกที่รักมักที่ชังอะไร ภิกษุชราอธิบายพร้อมยกตัวอย่าง แสดงว่าพระเจริญก็สร้างเหตุปัจจัยที่จะได้เรียนสองวิชานี้มา ส่วนผมไม่ได้สร้างมา อย่างนั้นใช่ไหมครับ ผู้เป็นศิษย์ถาม ถูกแล้วทีนี้เจ้าคุณเข้าใจหรือยังล่ะว่าเหตุใดฉันถึงไม่สอนเจ้าคุณหรือคนอื่นๆ เข้าใจแล้วครับหลวงพ่อ ผมหายคลางแคลงใจแล้ว เจ้าคุณมหาตอบ ดีแล้วเข้าใจง่ายๆอย่างนี้ก็ดีฉันจะได้ไม่ต้องอธิบายมาก เอาละประเดี๋ยวจะให้เณรว่าวไปตามเขามาพบ อยากให้รู้จักกันไว้ตั้งแต่วันนี้เพื่อวันข้างหน้าจะได้พึ่งพาอาศัยกันและกัน ท่านบอกเณรว่าวซึ่งนั่งคอยรับใช้อยู่ใกล้ๆสามเณรจึงลุกเดินออกไปยังกุฏิที่พระเจริญพัก ภิกษุวัยยี่สิบเอ็ดกราบหลวงพ่อเดิมก่อนแล้วจึงกราบภิกษุอาคันตุกะ ที่เณรว่าวบอกว่าท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคุณมหาห้องมองผู้อ่อนวัยกว่าอย่างพินิจพิจารณา คิดในใจว่าบุคคลผู้นี้คงจะมีวาสนาบารมีต่อไปในภายภาคหน้า หาไม่แล้วพระอาจารย์ก็คงจะไม่เลือกสรรให้เป็นผู้รับมรดกคือตำราพิชัยสงครามกับคชศาสตร์ที่ท่านหวงแหนและไม่เคยถ่ายทอดให้กับผู้ใดมาก่อน เธอชื่อเจริญมาจากวัดพรหมบุรีใช่ไหม ท่านถามภิกษุหนุ่ม ขอรับ กระผมจะมาขอให้หลวงพ่อท่านสึกให้ แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่ได้สึก พระเจริญตอบพลางปลายตาไปทางหลวงพ่อเดิมเหมือนจะต่อว่าต่อขาน เจ้าคุณวัยเจ็ดสิบห้าเห็นอากัปกิริยาของภิกษุอายุคราวหลานก็เข้าใจดูท่าทางเขาอยากครองเพศฆราวาสเสียเหลือเกิน นี่ถ้ารู้ว่าตัวเองไม่มีโอกาสจะได้สึกจะโมโหโกรธาสักเพียงไหนหนอ เธออยากสึกมากนักหรือ พระเจริญตอบไปตามจริงว่า เมื่อก่อนอยากมากขอรับแต่เดี๋ยวนี้กระผมรู้สึกเฉยๆสึกหรือไม่สึกก็ได้ขอรับ หลวงพ่อท่านทำให้กระผมผิดหวังเสียจนชาชิน คงไม่คิดไม่หวังอะไรอีกต่อไปแล้วขอรับ อดมิได้ที่จะพูดประชดประชันภิกษุสูงวัย เอาละฉันอยากจะถามอะไรเธอสักอย่างเธอตอบฉันมาตามตรง ห้ามบิดพริ้ว ภิกษุหนุ่มนิ่ง ไม่ยอมตกปากรับคำ ด้วยเกรงว่าเรื่องที่ท่านถาม จะเป็นสิ่งที่ตนไม่ต้องการตอบ ว่ายังไงล่ะทำไมไม่ตอบ ผู้สูงวัยกว่าถามย้ำ กระผมเกรงว่าจะตอบไม่ได้ขอรับ ตอบได้แน่ เรื่องนี้เธอตอบได้ฉันรับรองเช่นนั้น ถ้าตอบได้แต่ทำให้กระผมไม่สบายใจที่จะตอบ ขอพระเดชพระคุณอนุญาตให้กระผมไม่ตอบนะขอรับ พระหนุ่มต่อรอง โอ้โห เธอพูดจาวกวนจนฉันชักจะงง เอาละเอาละเป็นอันว่าฉันอนุญาต อนุญาตให้ไม่ตอบ ฟังดูพิลึกดีนะ เจ้าคุณพูดยิ้มยิ้ม ถ้าเช่นนั้นนิมนต์พระเดชพระคุณถามได้ขอรับ ฉันจะถามอะไรเธอนะดูสิมัวพูดวกวนจนลืมเรื่องที่จะถาม เจ้าคณะจังหวัดพูดคล้ายบ่น พระเจริญตอบซื่อๆว่า กระผมก็ไม่ทราบขอรับว่าพระเดชพระคุณจะถามเรื่องอะไร จำได้แต่ที่ถามแล้วเช่นคำถามแรกพระเดชพระคุณถามว่าเธอชื่อเจริญมาจากวัดพรหมบุรีใช่ไหม คำถามต่อมาคือเธออยากสึกมากนักหรือ และคำถามสุดท้าย ฉันอยากจะถามอะไรเธอสักอย่างเธอตอบฉันมาตามตรงนะห้ามบิดพริ้วขอรับ พระหนุ่มพูดซื่อๆ เจ้าคุณวัยเจ็ดสิบห้าชอบอกชอบใจหันไปบอกหลวงพ่อเดิมซึ่งกำลังเป่าเพียงดีเพียงดีให้กับญาติโยมว่า หลวงพ่อครับลูกศิษย์หลวงพ่อคนนี้แจ๋วจริงๆความจำยอดเยี่ยมมาก ภิกษุชราไม่ได้พูดว่ากระไร ทั้งไม่ได้ละมือจากกิจที่ทำอยู่ด้วย เห็นผู้เป็นอาจารย์ไม่ให้ความสนใจเจ้าคุณมหาห้องจึงหันมาพูดกับพระเจริญดังเดิม เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ท่านตั้งคำถาม กระผมไม่ทราบขอรับแต่สามเณรว่าวบอกกระผมว่า พระเดชพระคุณเป็นเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ขอรับ อ้าวก็ไหนเธอว่าไม่ทราบไงล่ะ คือกระผมไม่ทราบมาก่อนขอรับแล้วก็ไม่ทราบว่าสิ่งที่สามเณรบอกกระผมจะจริงหรือเท็จ ดีเธอฉลาดรอบคอบดีที่ไม่เชื่ออะไรใครง่ายๆ แบบนี้เขาเรียกว่าคนสอนง่าย เธอจำไว้นะอีกหน่อยถ้าเธอไปเป็นครูบาอาจารย์เขาเธอจะต้องเรียนรู้เสียก่อนว่าลูกศิษย์คนไหนสอนง่ายคนไหนสอนยาก วิธีทดสอบไม่ยากเลย เธออยากรู้ไหมล่ะ ไม่อยากขอรับเพราะกระผมไม่คิดจะไปเป็นครูบาอาจารย์ใคร พระหนุ่มตอบซื่อๆอีก แต่คนฉลาดเขาจะไม่ปฏิเสธนะผู้ใหญ่ให้อะไรต้องรับไว้ก่อน เจ้าคุณตำหนิไกลๆพระเดชพระคุณพูดเหมือนหลวงพ่อเลยขอรับ ท่านหมายถึงหลวงพ่อเดิม ก็แน่ละสิฉันเป็นลูกศิษย์ท่านนี่นะแล้วฉันก็เคยถูกท่านตำหนิอย่างนี้มาก่อนด้วย เอาละฉันจะบอกเธอถึงวิธีดูว่าลูกศิษย์คนไหนสอนง่ายคนไหนสอนยากโดยให้ดูที่ความเชื่อของเขา เจ้าคุณวัยเจ็ดสิบห้าพูดยังไม่ทันจบพระเจริญก็ถามขึ้นเสียก่อนว่า ดูอย่างไรขอรับ เจ้าคุณมหาจึงย้อนถามอย่างนึกสนุกว่า อ้าวก็ไหนเมื่อกี้เธอบอกไม่อยากรู้ไงล่ะ เมื่อกี้ไม่อยากรู้แต่เดี๋ยวนี้อยากแล้วขอรับ ภิกษุวัยยี่สิบเอ็ดตอบอย่างไม่ติดขัด ทำไมเปลี่ยนใจง่ายนักล่ะ เจ้าคุณแซงยั่ว กระผมอยากเป็นคนฉลาดขอรับ พระเดชพระคุณสอนกระผมเมื่อตะกี้ว่าคนฉลาดเขาจะไม่ปฏิเสธผู้ใหญ่ให้อะไรต้องรับไว้ก่อนหลวงพ่อท่านก็สอนอย่างนี้ขอรับ เอาละเอาละคืนพูดมากประเดี๋ยวฉันก็ลืมกันพอดีฉันกำลังจะบอกเธอว่าวิธีดูว่าคนไหนสอนง่ายคนไหนสอนยากให้ดูที่ความเชื่อของเขา ถ้าใครเชื่อง่ายคนนั้นสอนยากแต่ถ้าใครเชื่อยากคนนั้นสอนง่าย จำเอาไว้ ขอรับกระผมจะจำเอาไว้ตกลงเรื่องที่สามเณรบอกกับกระผมว่าพระเดชพระคุณเป็นเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์นั้นจริงหรือเท็จขอรับ พระหนุ่มไม่ละความพยายามที่จะรู้ เธอคิดว่าจริงหรือเท็จล่ะ เจ้าคุณย้อนถาม หากพิจารณาจากบุคลิกลักษณะและถ้อยคำที่พระเดชพระคุณพูดกระผมคิดว่าจริงขอรับ ถ้อยคำที่ฉันพูดเป็นอย่างไรหรือ อันนี้กระผมขออนุญาตไม่ตอบขอรับและเมื่อตะกี้พระเดชพระคุณก็อนุญาตแล้ว ภิกษุหนุ่มไม่อยากเรียนท่านตามตรงว่าการที่ท่านพูดฉันเธอนั้นแสดงถึงการแบ่งฐานะระหว่างผู้ปกครองกับผู้ใต้ปกครอง ผิดกับหลวงพ่อเดิมซึ่งท่านจะใช้ฉันคุณอันแสดงถึงความเท่าเทียมกัน ครั้นจะบอกเจ้าคณะจังหวัดไปตามตรงเช่นนี้ก็เกรงว่าท่านจะโกรธ เอาละเอาละเป็นอันว่าเธอพิจารณาได้รอบคอบและถูกต้องทุกอย่าง ทีนี้ฉันก็จะถามเธออย่างตรงไปตรงมาว่าเธอเคารพหลวงพ่อเดิมไหม เคารพมากขอรับ พระเจริญตอบจากใจจริง ดีเธอตอบตรงไปตรงมาดีฉันกำลังจะบอกเธอว่าที่ฉันได้ดิบได้ดีมาจนทุกวันนี้ก็เพราะหลวงพ่อเดิมท่านปลุกปั้นฉันขึ้นมา ฉันได้เป็นเจ้าคณะจังหวัดก็ด้วยบารมีของท่านได้ร่ำเรียนวิชาการต่างๆจากท่านมากมายยกเว้นสองวิชาคือตำราพิชัยสงครามกับคชศาสตร์เพราะท่านไม่ยอมสอนให้ใครนอกจากลูกศิษย์ที่ท่านเลือกสรรซึ่งมีเพียงคนเดียวเท่านั้นและเธอคือคนที่ท่านเลือกสรรแล้ว ทำไมพระเดชพระคุณจึงคิดว่ากระผมเป็นลูกศิษย์ที่ท่านเลือกสรรเล่าขอรับ ถามประสาซื่อ ก็ท่านบอกฉันนะสิเธอรู้ไว้ด้วยว่าวิชาสองอย่างนี้ท่านหวงแหนมากเคยมีพระและคฤหัสถ์มาขอเรียนจากท่านเป็นร้อยๆรายแต่ท่านไม่ยอมสอนให้ใครสักคน ขนาดฉันซึ่งเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของท่านก็ยังไม่ได้เรียนเธอโชคดีมากรู้ไหม พระเจริญไม่รู้สึกตื่นเต้นหรือดีใจที่จะได้เรียนในสิ่งที่ไม่เคยมีลูกศิษย์คนใดได้เรียนมาก่อน ท่านมองไม่เห็นความสำคัญของวิชาสองอย่างนี้โดยไม่คิดจะไปรบทัพจับศึกที่ไหนทั้งไม่เคยคิดจะยึดอาชีพนายพรานหรือควานช้าง แต่เขาอดแปลกใจไม่ได้ว่าเหตุใดภิกษุชราจึงเลือกสรรท่านทั้งที่ท่านไม่อยากเรียน ที่คนที่เขาอยากเรียนท่านกลับไม่สอนให้ เหมือนจะรู้ใจภิกษุหนุ่มหลวงพ่อเดิมหันหน้ามาทางลูกศิษย์ทั้งสองพูดขึ้นลอยๆว่า ที่อยากมักไม่ได้ที่ได้มักไม่อยาก พูดจบก็หันกลับไปเป่าเพียงดีเพียงดีให้ญาติโยมอีก พระเจริญหันไปมองภิกษุชราแล้วพูดกับเจ้าคุณมหาห้องว่า พระเดชพระคุณขอรับกระผมรู้สึกสงสารหลวงพ่อเหลือเกิน ท่านอายุปูนนี้แล้วยังต้องลำบากตรากตรำมานั่งเสกนั่งเป่าให้ญาติโยมทุกวัน กระผมอยากให้ท่านได้พักผ่อนบ้าง ทำอย่างไรจะให้ท่านหยุดกิจวัตรที่ทำอยู่นี้ขอรับ หลวงพ่อเดิมหันมาตอบเสียเองว่า ไม่ต้องห่วงฉันหรอกคุณตายเมื่อไรฉันก็หยุดเมื่อนั้น ยังมีลมหายใจก็ต้องทำหน้าที่ต่อไป จะทำยังไงได้ในเมื่อญาติโยมเขาต้องการอย่างนี้ จริงไหมโยมท่านถามสีกาวัยสี่สิบเศษที่เช่านางกวักมาให้ท่านเสกเป่า จริงจ้ะหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ใครๆก็อยากมาหา ญาติญาติฉันเข้ามันเช่านางกวักที่นี่แล้วก็ทำมาค้าขึ้นเงินไหลนองทองไหลมาฉันก็เลยมาเช่าบ้าง หล่อนพูดชอดชอด โยมมาจากไหนล่ะ มาจากหาดเสี้ยวจังหวัดอุตรดิตถ์จ้ะหลวงพ่อเคยไปไหมจ๊ะ หล่อนถือโอกาสชวนคุย สตรีวัยเดียวกันที่รอคิวอยู่นั่งค้อนประหลับประเหลือกเพราะรอนาน ไม่เคยเอาละฉันเป่าให้แล้วให้คนอื่นๆเข้ามาบ้างจวนได้เวลาเพลแล้ว นั่นแหละหล่อนจึงคลานออกไปด้วยใบหน้าอิ่มเอิบที่ได้คุยกับหลวงพ่อเดิม วันเวลาผ่านไปอีกหนึ่งเดือนพระเจริญมาอยู่วัดหนองโพครบสามเดือนพอดี นับตั้งแต่คืนแรกกระทั่งคืนนี้ ท่านมิเคยขาดงานในหน้าที่คือการนวดเฟ้นให้เจ้าอาวาสวัยร้อยสาม ความเสมอต้นเสมอปลายของท่านทำให้ภิกษุชรารู้สึกซาบซึ้งใจและเต็มใจที่จะถ่ายทอดวิชาที่ท่านหวงนักหวงหนาให้ หลวงพ่อครับผมอยู่กับหลวงพ่อมาครบสามเดือนแล้วหลวงพ่อจะบอกอะไรกับผมครับ พระหนุ่มทวงถามขณะทำหน้าที่นวดให้ภิกษุชรา ท่านคิดว่าหลวงพ่อเดิมคงจะให้คาถามหาเสน่ห์หรือคาถามหาลาภที่ทำให้ร่ำรวยสวยดีมีสาวๆมารุมตอมจึงตั้งอกตั้งใจฟังคำตอบ ครบสามเดือนแล้วหรือ เวลามันช่างผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน สมภารวัดหนองโพปรารภ หลวงพ่อจะบอกอะไรกับผมครับพระหนุ่มทวงอีก จะบอกวิชาลับสุดยอดให้คุณนะสิแต่มีข้อแม้ว่าคุณจะต้องได้กสิณเสียก่อนจึงจะรับได้ ทำไมต้องได้กสิณก่อนครับ พระเจริญถาม ภิกษุสูงวัยเปลี่ยนจากท่านอนตะแคงมาเป็นนอนหงายแล้วจึงตอบว่า เพราะต้องให้จิตตั้งมั่นก่อนจึงจะรับได้คุณเคยเล่าให้ฟังเรื่องเณรที่เป็นโรคประสาทอ่อนๆชื่ออะไรนะ เณรดิ่งครับแกปลุกพระให้ลุกนั่งได้ ใช่แล้วคนที่บอกคุณว่าถ้าทำได้ทำอะไรได้หมดน่ะจำได้ไหม จำได้ขอรับ แกนั่งท่องนะโมพุทธายะปลุกพระให้นั่งได้ แกว่าเรียนมาจากหลวงตาตาย แต่พอมหาทองบอกให้เปลี่ยนเป็นนะโมพุทธายะพระกลับไม่ลุกนั่ง นั่นแหละฉันกำลังจะบอกคุณว่าคุณจะต้องทำให้ได้เหมือนเณรรูปนั้นคือให้จิตตั้งมั่นเป็นอัปปนาสมาธิก่อนแล้วฉันจะบอกวิชาให้ วิชาอะไรครับหลวงพ่อ ถามอย่างกระตือรือร้น ตำราพิชัยสงครามกับคชศาสตร์ พระหนุ่มทำหน้าผิดหวังแล้วว่า อีกแล้วหลวงพ่อเลือกสรรคนอื่นแทนผมไม่ได้หรือครับผมอยากได้วิชาทำให้รวยกับให้ผู้หญิงรักเท่านั้น ท่านต่อรอง เรื่องนั้นง่ายมากถ้าเธอได้กสิณรับรองอย่างอื่นได้หมด หลวงพ่อเดิมจำต้องใช้กุศโลบาย หรือครับถ้าเช่นนั้นผมขอเรียนเดี๋ยวนี้เลยนะครับ